อยากกลับไปกอดที่พัทยา เจอกันอีกทีก่อนมกรามองที่นาฬิกา ได้เวลาที่จะไปเจอบาลีฮายเจอกันที่บาลีฮาย
3 2 1 สวัสดีครับ อยู่กับผมครูหนึ่งนะครับ วันนี้ได้ สโลแกนใหม่ครูหนึ่งนี่ ก็วันนี้นะก่อนนอนนะเป็นทุกครั้งนะครับนะว่างจากก่อนนอนคุณหนึ่งก็จะมา reaction นะครับเพลงนะครับ ซึ่งคุณหนึ่งอาจจะติดตามนะเป็นเรียกว่าเป็น FC ของนักร้องหลายๆท่านนะครับ แล้วก็ ว่างก็มาดูเขาเรียกว่าดูคอมเมนต์นะครับว่ามีใครขอบ้างนะครับ ช่วงนี้คุณหนึ่งก็เพิ่งมาว่างนะครับช่วงนี้ก็พยายามจะ reaction นะครับตามคำขอแต่อาจจะไม่ได้ครบนะก็บอกไว้ก่อนนะครับ แต่วันนี้นะคุณหนึ่งก็จะมา reaction นะเพลงที่คุณหนึ่งติดตามนะ ติดตามนักร้องคนนี้แรปเปอร์นะฮะ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะ แรปเปอร์ SARAN นะฮะในช่อง SARAN นะครับ ซึ่งเพิ่งลงเพลงใหม่นะครับ ชื่อว่าเพลงอะไรนะแหลมบาลีฮาย ก็เป็นท่าเรือแหลมบาลีฮายนะครับ ซึ่งปีแล้วนะฮะช่วงเดือนธันวานะครับคุณหนึ่งได้ไปเที่ยวเกาะล้านนะครับ ก็ไปท่าเรือนะครับ <laughs> เริ่มพูดเพี้ยนละ นะท่าเรือแหลมบาลีฮายนั่นแหละนะครับ เราต้องขึ้นท่าเรือตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเกาะล้านนะครับ คุณหนึ่งก็ไปเที่ยวมาแล้วนะครับ เกือบไม่ได้เที่ยวนะครับ เพราะว่าโควิดนั่นแหละ ตอนนั้นเชียงราย เขาเรียกว่า เริ่มระบาดนะครับ แต่แถวชลบุรีเกาะล้านไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ ก็กลัวอยู่นะครับ แต่ตอนนี้โอ้โห โควิดเต็ม หลายจังหวัดด้วยนะครับ ขึ้นเป็นแบบ 10,000 ต่อวันนะฮะ นะครับแต่ไม่เป็นไร เราทิ้งความเครียดไว้วันนี้เรามา reaction เพลงนะครับ เพลงใหม่ของ SARAN นะแหลมบาลีฮายนะครับ จะร้องยังไงเนี่ย นะฮะ จะเป็นเพลงยังไงเนี่ยแหลมบาลีฮายนี่เหรอ หรือว่าเป็นเพลงเกี่ยวกับความรัก นั่งจากท่าเรือนี้ไปเที่ยว คืออาจจะเป็นอะไรวะ อะไรแบบ ความทรงจำนะครับ ในท่าเรือตรงนี้ที่เราเคยเที่ยวด้วยกันหรือเปล่านะครับ โอเค เราไม่เดาละ เดี๋ยวเราไป reaction เพลงนี้เลยแล้วกันแหลมบาลีฮายนะครับ ซึ่งเพิ่งลง เมื่อวันที่ 19 นะฮะกรกฎาคมนะครับ นะ คนหนึ่งก็อยากจะลงประมาณที่ 20 เลยนะครับ ก็เป็น FC ของสลันตลอดนะครับแต่หลายๆคนก็เป็น FC เยอะมากเลยขอเพลงสลันมาตลอดนะครับแต่ตอนนี้คนหนึ่ง เขาเรียกว่าอะไรอะ มา reaction ก่อนคนขอเลยแล้วกันเดี๋ยวดูนะไม่แน่นะ คนหนึ่ง reaction ไปแล้วเนี่ยอาจจะมีคนขอเพิ่มเติมก็ได้ถ้ามีคนหนึ่งจะขึ้นให้เลย นะฮะ ก็โอเค ไปมาให้เราไม่คิดมากละเราไม่ คิดเยอะไม่เครียดอะไรสักอย่างละเรามาฟังเพลงสนุกๆของสลันแล้วกันนะครับแหลมบาลีฮายนะครับ นะมาลองฟังดูจะเป็นเพลงยังไงเนี่ย พร้อมไปฟังกันครับไป นี่ป้ายพัทยานะครับ กลุ่มเพื่อนของสลันนะฮะ
แววตา แบบนั้นมันมีแค่คู่เดียว Baby เธอทำให้ฉันไม่ว่างเปล่า อยากกลับไปกอดที่พัทยาเจอกันอีกทีก่อนมกรามองที่นาฬิกาได้เวลาที่จะไปเจอบาลีฮายเจอกันที่บาลีฮาย
นี่มาพัทยา
Tell me why ทำไมเธอถึงได้สวยจังเลย
บาลี นี
ไม่ว่ายังไงก็ตามเธอต้องสวยและต้องดูดีไปก่อนลิปสติกของเธอต้องแดงกระเป๋าของเธอต้องแพงไว้หน่อย
่
ก็ใจมันอยากเห็นหน้าเธอจังเลยเห็นหน้าเธอคนดี
พอเข้าใจเธอกำลังเข้าวัยโตเธอดูมีค่าเหมือนกับกลีบใบโพเอาเรื่องราวของผมมา
นี่สลัน
flow ใน beat กูแค่อยากจีบไฮโซหากไม่ได้เจอน้ำตามันอาบแก้มกรอกน้ำสมุนไพรแล้วเอาไปฝากแม่เธอทำให้ผมอยากแต่งตัวให้สปอร์ตเป็นอย่างนั้นมาตลอดผมเลยไม่อยากแย่ผมรู้มันน่าเคือง
เนี่ยมุมเนี่ยสวย ถ่ายรูปสวยมาก
ผ่านถนนผ่านบ้านเมืองจากรังสิตไปโผล่ที่ท่าเรือและผมไม่เคยมองว่าเปลืองจะเอาอะไรมากแค่ค่ารถหลักพันแต่แลกกับการรู้จักกันได้กับความรักที่ได้สัมผัสมันลงเรือมาแล้วผมจะไม่กลับลำสาบานเอาชื่อของเธอมาสักยันต์
แววตา แบบนั้นมันมีแค่คู่เดียว Baby เธอทำให้ฉันไม่ว่างเปล่า
เหมือนแบบมีความทรงจำในที่บาลินไฮอะไรบาลินไฮตรงนี้
อยากกลับไปกอดที่พัทยาเจอกันอีกทีก่อนมกรามองที่นาฬิกาได้เวลาที่จะไปเจอบาลีฮายเจอกันที่บาลีฮาย
ไปกอดพัทยา เจอกันที่บาลินไฮ
Tell me why ทำไมเธอถึงได้สวยจังเลย
แล้วในตอนนี้
เธอยังคิดถึงฉันอยู่หรือเปล่า
เนี่ยมุมนี้ก็สวยมาก คนนี้เสียงดีมากเลยนะ
ฉันยังคิดถึง ฉันยังคิดถึงทุกวินาที
เออ
แววตาคู่เดิมมันยังคงมีแค่เธอและฉันไม่เคยจะเปลี่ยนใจ มันยังคงรอแค่เธอมันยังคงรักแค่เธอคนเดียวแบบนี้เสมอไป
พัทยาซิตี้
Oh baby แววตา แบบนั้นมันมีแค่คู่เดียว Baby เธอทำให้ฉันไม่ว่างเปล่า อยากกลับไปกอดที่พัทยา
พัทยา
เจอกันอีกทีก่อนมกรามองที่นาฬิกาได้เวลาที่จะไปเจอบาลีฮายเจอกันที่บาลีฮาย
บาลีฮาย
Tell me why ทำไมเธอถึงได้สวยจังเลย ไม่ว่ายังไงก็ตามเธอต้องสวยและต้องดีไปก่อนลิปสติกของเธอต้องแดงกระเป๋าของเธอต้องแพงไม่ ก็ใจมันอยากเห็นหน้าเธอจัง
ตกใจอยากเห็นหน้าเธอ เจอกันที่บาลีฮายครับเป็นเพลงนี้อาจจะเป็นความทรงจำที่เรานัดกันไว้นะฮะในเรื่องนี้เพราะเธอเนี่ยเป็นคนอะไรนะช่างสวย นะอยากเจอเธอที่บาลีฮายนะครับ ก็เป็น ท่าเรือที่ดังมากๆเลยนะครับ นะคุณเนี่ยก็เพิ่งไปแค่ครั้งแรกนะครับครั้งแรกแล้วก็ติดใจมากเลยนะครับมีโอกาสอาจจะไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะท่าเรือน่ะบาลีฮายมันจะมีเขาเรียกว่าเรือสปีดโบ๊ทเนาะเรืออะไรนะ เรือสปีดโบ๊ทเร็วๆอ่ะแล้วก็เรือ นั่งกันหลายคนอ่ะเป็นเรือลำอ่ะนะครับ ก็นั่งกับคนละ 30-40 บาท แต่ถ้าเหมาเรือสปีดโบ๊ทไป150 บาท นะครับไปเที่ยวเกาะล้านกันนะครับ ก็เพลงนี้นะฮะโอ้โห อาจจะเป็นแบบเนี่ยกับว่าเรานัดกันอะไรนะวันอะไรเดือนมกรา แล้วก็ตาม นาฬิกาที่เรานัดกันนะครับเจอที่ บาลีฮายนะครับอยากไปเที่ยวกับเธอ แบบว่า ไม่โกหกไม่กลับลำ <laughs> ใช่ไหมที่สลัดร้องนะฮะก็เป็นความหมายคือแบบประมาณนี้แหละนะฮะเกี่ยวกับความรักที่เรา พาสาวๆหรือคู่รักเนี่ยเราไปเที่ยวกันซึ่งหลายๆคน ก็ที่ไปเที่ยวกันนะ เป็น เขาไปเป็นคู่หมดเลยนะ เราไปเที่ยวเกาะล้านกันสนุกมาก มีทั้งหมด 7 หาดนะครับ คนหนึ่งไปเที่ยวหมดเลยนะ ไม่มีเอารถยนต์ไปเองนะครับ ไปถึงนุบที่นู่นก็ เช่ามอเตอร์ไซค์นะครับ เที่ยว เกาะล้านเลยนะครับ ที่จับได้คนหนึ่งก็มี หนึ่งหาดสังวานเนาะหาดตาแหวน หาด อะไรนะ หาดตาแหวน หาดสังวาน หาด ตายาย หาด ทองหลาง หาด นวลเนี่ย เอานวลเนี่ยนวลอะไรสักอย่างเนี่ย หาด โอ้ยจำไม่ได้แล้วอะนะครับ พอแต่คุณหนึ่งถ่ายคลิปเนี่ยเอาลงในช่องคุณหนึ่งหมดเลยนะ ใครที่มีโอกาสไปดูก็พิมพ์ว่า เกาะล้าน ช่องคุณหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นแล้วกัน คุณหนึ่งไปเที่ยวหมดเลย ไปกับแฟน2คนนี่แหละนะครับ แต่สนุกมากนะครับ วิวสวยมาก แต่ คือไปแบบว่า เขาเรียกว่าไม่พออ่ะ คือไปนอนแค่คืนเดียวนะ ไปนอนที่พัทยา1คืน นอนที่เกาะล้าน1คืน แล้วไปนอนที่ แถวใกล้กับ สุวรรณภูมินะครับ1คืน ไปเที่ยวทั้งหมด3คืน4วันนะครับ นั่งเครื่องบินไป ตอนนี้ก็คิดถึงบรรยากาศแบบนี้มากเลย นะ จะมีสักครั้งไหมที่จะได้เที่ยวแบบนี้บ้างนะฮะ ช่วงนี้โควิด ทั่วประเทศไทยเราเลยนะครับ ก็ ยังไงก็ทุกคนจะไปเที่ยวไหนก็ต้อง ระมัดระวังด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่า มัน ก็สามารถทำให้เราเนี่ยสุขภาพ หรือบางคนอาจถึงขั้น ป่วยหนักๆเลยนะครับ บางคนถึงโอ้โหเสียชีวิตเยอะเหมือนกันนะครับ ยังไงใครจะไปเที่ยวไหนก็ต้องใส่ผ้าแมสและป้องกันด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็มา reaction ของเพลงของ SARAN แหลมบาลีฮายนะครับนะ ก็ติดตามในช่องนี้มาตลอดนะครับ ก็มีเพลงใหม่ก็คนหนึ่งก็ จะมา reaction นะครับ ให้กับทุกคนฟังไปพร้อมๆกับคนหนึ่งแล้วกันนะครับ ก่อนจะไปอย่าลืมกดติดตามในช่องคนหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นแล้วกันนะครับ และเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ